สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ ตามที่เพื่อนๆโหวตกันมาค่ะ กลิ่นที่นุ้ยจะรีวิวในวันนี้ก็คือ Issey Miyake A Drop d'Issey ค่ะ กลิ่นนี้นะคะนี่ก็ไปได้ sample มาเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์นี้เลยนะคะ และจะเป็นน้ำหอมของผู้หญิงตัวแรกของแบรนด์นี้ที่นุ้ยรีวิวด้วยนะคะนุ้ยให้เพื่อนๆโหวตมานะคะ ในระหว่าง 3 กลิ่น กลิ่นที่ชนะเลิศก็คือกลิ่นนี้นะคะ ออกมาเมื่อปี 2021 Perfumer คือคุณอเนะอาโย ไม่รู้พยายามออกสำเนียงญี่ปุ่น Top note จะมี almond milk แล้วก็กุหลาบค่ะ middle note เป็น lilac นะคะ ดอกไม้สีม่วง Solar notes นะคะ น่าจะทำให้กลิ่นนี้สว่างขึ้นมะลิ Star Anise แล้วก็ดอกส้ม Orange Blossom Base จะเป็น Musk Vanilla Ambroxan และไม้ซีดาค่ะ เปิดมานะมันก็ มีความ นวลๆน่ะไม่ได้ถึงกับ almond milk ถั่วไปเลยทีเดียวค่ะ ถ้ากลิ่นถั่ว almond milk ที่ชัดเจนเนี่ยก็คือของกีฬานะคะ Rolling in Love เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปนี้ได้ที่ตรงนี้นะคะ อันนั้นเป็นกลิ่น almond milk ที่ชัดเจนนึกว่าอันนี้มันแค่เพิ่มความนวลมากกว่า แล้วก็กุหลาบเนี่ยก็ออกแนวกุหลาบนวลๆคือไม่ได้เด่นค่ะ อาจจะประมาณแวบ2วินาทีแรกสเปรย์ปุ๊บแบบอาจจะรู้สึกถึงความเป็นกุหลาบแต่ทิ้งไว้แป๊บเดียวเท่านั้นนะ ความเป็นมะลิค่ะจะขึ้นมากลบทุกสิ่งอย่าง แต่ว่ามันก็จะมี กลิ่นแบบนวลๆอาจจะมาจากดอก lilac ด้วยเพราะ lilac ดอกไม้สีม่วงเวลา blend เข้ามามันก็จะให้ความนวลเหมือนกันบวกกับ almond milk แต่ที่เด่นเลยจะเป็นดอกไม้สีขาวผสมกับความเป็นแป้งที่นวลหวานนุ้ยฉีดขวดสเปรย์อันเนี้ยก็ถือว่าไม่ได้หวานมากหวานกำลังโอเคค่ะ และในช่วงหน้าร้อนในช่วงนี้นะคะวอชิงตันก็แอบร้อนนิดนึงโดยเฉพาะในบ้านนุ้ย คิดว่าน่าจะถึง 30 องศาค่ะ ก็ถ้าไม่ได้ใช้เยอะก็ยังไม่ได้ฉุน แต่ว่าถ้าใช้เยอะนุ้ยคิดว่ามีสิทธิ์ฉุนเหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าเกิดสมมติว่าเราฉีดใกล้ตัวอย่างเช่นบนไหล่ เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้ถ้าคนไม่ได้ชอบฉุนฉีดประมาณข้อพับอะค่ะก็รู้สึกกำลังดี ยังสุภาพมากพอที่จะใช้ไปทำงานหรือไปโรงเรียนก็ได้นะคะ เหมาะกับคนชอบแนวกลิ่นแป้งเด็กมากๆค่ะ ที่อเมริกานะคะ ราคา 50 ml 91 เหรียญและ 90 ml 111 เหรียญที่เมืองไทยนุ้ยทราบว่าเข้ามาแล้วนะคะ มีทั้งที่ King Power และที่ sephora.co.th ราคาก็จะอยู่ที่ 4,000 บาทถึง 5,000 บาทค่ะ ขวดเขาค่อนข้างน่ารักนะ กลมๆ ใสๆ ออกแนวคล้ายๆกับ Bulgari Pour Homme ของผู้ชายเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากให้กำลังใจนุ้ยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะไม่พลาดคลิปต่อไปของนุ้ย คลิปหน้ามาลุ้นกันว่าใน 2 กลิ่นนี้นุ้ยจะรีวิวกลิ่นไหนเป็นกลิ่นใหม่ปี 2021 ทั้งคู่นะคะ อันนี้ของผู้ชาย Hermes H24 นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น MCM คนเป็นแฟนคลับแบรนด์กระเป๋ายี่ห้อนี้นะคะ MCM เนี่ยก็พลาดไม่ได้ แต่นุ้ยกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะรีวิวกลิ่นไหนดีก็คือนุ้ยให้เพื่อนๆโหวตนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากร่วมสนุกนะคะนุ้ยจะมีการให้โหวตอยู่เรื่อยๆว่าน้ำหอมตัวต่อไปเนี่ยนุ้ยจะรีวิวกลิ่นไหนก็ติดตามนุ้ยได้ทั้งที่ใน community ของ YouTube เองหรือว่าใน Facebook Page ของนุ้ยนะคะ Malinee Channel ค่ะ ตอนนี้ผ่านมา 15 นาทีนะคะ กลิ่นเขาจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก กลิ่นนี้เวลาดมใกล้ๆ อาจจะมีความรู้สึกฉุนนิดนึงสำหรับคนที่ฉุนง่ายนะ มีความเป็นแป้งที่ค่อนข้างสูง กลิ่นดอกไม้ที่โดดเด่นที่สุดจะเป็นกลิ่นโทนดอกไม้สีขาวออกแนวมะลิค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีติ่งความฉุนของมะลิรุนแรงขนาดนั้นนุ้ยคิดว่าน่าจะมาจากการ blend ดอกไม้อย่างอื่นด้วย ซึ่งดอกไม้อย่างอื่นอย่างเช่นกุหลาบหรือ lilac เนี้ยไม่ได้ออกมาโดดเด่นมันจะเพิ่มความนวลให้กับกลิ่นนี้มากกว่าตัดกับกลิ่นแหลมๆค่ะ กลิ่นสุดท้ายของเขายังคงทำนองโทนเดิมเพียงแต่ว่ากลิ่น drop ลงเท่านั้น เป็นกลิ่นที่ติดผิวนุ้ยอยู่ได้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ เพียงแต่ว่ากลิ่นจะค่อยๆ drop ลงไปเรื่อยๆ อาจจะ drop เร็วนิดนึงบนผิวนุ้ยนะ กลิ่นสุดท้ายก็จะออกเป็นแนวแป้งสะอาดๆคล้ายๆแป้งเด็กแคร์ค่ะ แต่มีความเป็นมะลิที่ชัดกว่าดอก lilac ของนุ้ยจำได้ว่ากลิ่นแป้งเด็กแคร์มันจะออก lilac ชัดกว่านี้ค่ะ อันนี้จะออกแนวมะลิชัดกว่า แต่ว่าไม่ใช่มะลิที่ฉุน เพราะฉะนั้นคนที่ชอบกลิ่นแนวแป้งเด็กน่าจะถูกใจกลิ่นนี้ และถ้าเพื่อนๆกำลังมองหากลิ่นแนวแป้งอยู่นะ ไม่ใช่เฉพาะแป้งเด็กนะคะ กลิ่นแนว powdery นุ้ยมีแนะนำ 15 กลิ่น กลิ่น powdery ที่นุ้ยชอบนะคะ เพื่อนๆสามารถดูที่คลิปนี้ได้เลยค่ะ เนื่องจากเขาเป็นกลิ่นแนวแป้งเด็กก็ไม่ได้รู้สึกผู้ใหญ่หรือว่าเด็กมากค่ะ ออกแนว neutral มากกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหรือเปล่า ไม่ได้เด็กไปหรือว่าผู้ใหญ่ไปเหมือนคนทาแป้งอ่ะนึกว่าวัยไหนก็ฉีดได้เหมือนกันหมดค่ะ มีน้ำหอมกลิ่นแป้งเด็ก เน้นนะว่าแป้งเด็กกลิ่นไหนบ้างที่เพื่อนๆชอบลองแนะนำกันมาข้างล่างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย